กับข้าวมื้อนี้ก็มี หมูผัดพริกใส่หน่อไม้จ้ะ แล้วก็แจ่วกะปิเฮากับลวกผัก แล้วก็นี่จ้ะข้าว มีแค่นี้ล่ะจ้ะกับข้าวน่ะ มาจ้ะ เฮามากินกันเลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว เมื่อวานนี้นางบ่สำบายจ้ะ ตานางก็บวมคือเก่า บวมก็บ่บวมหลายจ้ะ มันเฮ็ดให้เฮาพอรำคาญนะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ทางนี้บ่บวม ทางนี้บวมนะจ้ะ นางแพ้นะจ้ะ แพ้เกสรดอกไม้นี่ล่ะ คือสิบ่เซาง่ายดอก คันบ่เบิดฤดูมันน่ะ เบิ่งตานางนั่นจ้ะ เบิ่งสิบ่เห็นบ่รู้จักจ้ะ แต่ว่านางเลี้ยวไปตรงๆจ้ะ มันสิบังเฮาจ้ะ คันแม่นไข่ก็ไข่เป็ดไข่ไก่ล่ะจ้ะ บวมเนี่ย ความบวมน่ะ มื้อนี้นางก็พาพี่น้องมากินข้าวจ้ะ กับข้าวเฮาก็สิมีผัดหมูใส่หน่อไม้จ้ะ หมูผัดพริกใส่หน่อไม้ ใส่บักพริกไทยอ่อนนำ แล้วก็แจ่วกะปิเฮาจ้ะ ลวกบักถั่ว ลวกหมากกระเจี๊ยบ บักแข้ง แล้วก็ผักนี่จ้ะที่นางไปเก็บ มาจ้ะ เฮามากินกันเลย ตานางก็ทำสิบ่เห็นละ กินยานางนอนนอน เมื่อวานเนี่ยนางบ่ได้เห็น นางบ่มีคลิปเลยจ้ะเมื่อวานเนี่ย แจ่วกะปิจ้ะ กินแล้วนางจะได้กินยาอีกนะจ้ะ กินยาแล้วมีแต่นอน อยากนอน แข้งกะดำดำขวนมันจ้ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนางเอก นางบ่ได้เข้าไปหายูทูบเลยจ้ะเมื่อวานนี่ ตานางบ่ไหว นี่ก็ยังบ่อยากเห็นอยู่จ้ะ หมูจ้ะ หมูหมัก นางหมักหมูไว้ นางเอาออกมาเมื่อคืนนี่ พริกไทยอ่ะ หน่อไม้แซ่บอยู่ มันเป็นหน่อไม้ปี๊บนี่นะจ๊ะ บ้านใดที่นางบ่ทันได้ไปเยี่ยมมัน นางสิไปอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่ารอบนี้คือต้องสิซาอีหลีนาง นางยากนำตาจ้ะ อันอื่นก็บ่เป็นหยังดอก มันบ่เห็นหุงเนาะจ้ะ มันก็บ่อยากเฮ็ดหยังเนาะ มาเด้อจ้า ไผบ่ทันได้กินข้าวมากินนำนาง มาจ้ามา โอ้ย เผ็ด อันนี้ก็เผ็ด แจ่วกะปิก็เผ็ดจ้ะ กินแต่ยาไว้ ยาไว้ หม่องใดมันรั่ว หม่องใดมันบ่ดี เผ็ดแท้เนาะ นี่นางก็บ่มีหยังหลาย นางก็อยากมาบอกพี่น้องซื่อๆจ้ะ ว่าคันนางบ่ค่อยได้ลงคลิปหยังก็อย่าฟ้าวหนีหายจากนางเด้อจ้ะ เพราะว่านางตานางบ่อยากเห็นหุงปานใด ตานางมันแพ้ มันยังบังอยู่น่ะ อย่าบังยังทึ่งอยู่น่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์คือเก่าเด้อจ้า บ้านไหนที่นางบ่ทันได้ไปเยี่ยม นางจะไปเยี่ยม อย่าฟ้าวน้อยใจกันนะจ้า อย่าฟ้าวหนีหายจากนางเอกเด้อ ถ้าผู้ใดมีหยังอยากสอบถามหรือว่าอยากคุยกับนางเอกก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้นางก็ขอตัวกินข้าวแล้วก็สิได้กินยา สิได้พักผ่อนนะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า